極めの悪いやからあんたらなんかじゃたばなってもかなわん。クワバラクワバラクワバラ何も止まらん速さくたばらん黙らん下がらん押し通すわがまま。
Then I saw you at a party, said I want you, so do you want me? If I said I love you, would you love me? I can never.
เอาเลยครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม BloodStrike นะครับท่านผู้ชมลงมาแล้วก็ได้ปืนเลยนะครับและข้างหน้ามีคนลง ขอจัดสัก ตัวนะเพื่อน อืมไม่ตายปีเข้าสู่รูด อืม ร้อยครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการอยู่ rank Legend เลยนะเอาจริงคือแม่งตึงจัดเลย เพราะว่าทีมเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ผมผมไม่ได้บูลลี่นะ มันคือเรื่องจริงนะ เออ พี เอส เอส ผมไม่เล่นเลยดิ มีปืนอะไรให้เล่นบ้างไม่มี เฮ้ยข้างหน้าอืมอืมอืม จัดไปอีกสองศพ ดีไหมฮะ หวานเจี๊ยบโอ้ยของปีเก้าศูนย์ม่วง
Wow.
เสียงตีนเต็มเลยนะข้างบน ประมาณสองสามตัวได้ จังหวะนี้เฮ้ยสวน วิ่งออกนี่ไง เก็บไปก่อนสามศพ เอ้ยแล้วมีตัวโดดลงไปข้างล่างนอกตึกนะครับ จังหวะนี้ครับผมโอ้ย มาดิ ก็ลุยดิวะ หนีไปไหนน้อง หนีไปไหน อืมไปศพที่สี่ ไปโดดใหม่ซะ นี่ครับพระเอกของเรา เอ็ม พี ไฟว์ ของคลิปนี้เราต้องเล่น เอ็ม พี ไฟว์ นะคือจริงๆแล้วผมจะมาเล่น เอ็ม พี ไฟว์ กับ พี เก้าสิบ นะครับ ในจังหวะนี้ครับผมสบายนี่ไง คือแบบ เอ็ม พี ไฟว์ ยิงแค่พอยิงไม่ได้ก็ พี เก้าสิบ สับอะไรเงี้ยสับเป็น พี เก้าสิบ นะแล้วก็ซ้ำศพไปดิ เออ ข้างหน้ายิงเอาดิอืม ลูดเรียบร้อยครับเพื่อนยิงดาว
Emergency jab here.
มันเสียงตีนข้างบนจะเต็มเลยนะ มา ลุยกันต่อ อยู่ไหน
Reloading.
อยู่บนหรือเปล่า เสียงมาจากด้านบนนะ นั่นไงไม่ละ แม่งกดลูกซองกันอยู่ขออนุญาตรูดฟรี สบาย อุ้ยสโมกอะไรวะ อุ้ย โอ้ย รูดเอ้า มาดิ เฮ้ยมันโดดหนีผมโอ้ย ฝันเปียกเป็นครับน้อง อืม ผมชอบปืนนี้มากรู้สึกเท่แล้วก็ skin นี้ก็ยังไม่มี skin แบบว่าแบบเติมอะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นบ่อยช่วงนี้โอ้ยแม่งยิงหลังเอาหน่อยละกันทำศพครับไปเจ็ดคิวละบอกเลยว่าทีเด็ดอะปืนเนี้ยผมแบบใช้เล่นบ่อยอะคือถ้าเจอผมแรงก็ทักทายกันได้นะครับเจอในเกมก็ดีฟ็อกนะเออ
Enemies close by.
รูดไปดีเนี่ย พี เก้าสิบเนี่ยแล้วก็สับเป็น เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยเออมันใช้สลับกันได้นะถ้าคุณจะใช้ใน map ไอ map เล็กเนี่ยผมว่าถือว่าแบบโดดเด่นอะใช้ได้เลยอะเออจริงๆก็เมื่อกี้ก็น่าโดดไปแม่งแอบมุมนี่ไงอุ้ยเกือบซีดครับเหมือนเขาจะเล่นซองครับศพที่เก้าเสียงอยู่ด้านหน้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหลังยิงมานี่ไงปาสโมกปาระเบิดไปแล้วเหมือนจะเป็นตัวตัวซามูไรไอ้ปาไปโดนไหมไม่โดนนะเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตบิงไปต่อหน้าเลยแล้วก็สวัสดีจ้าลูกซองเหรอเฮ้ยหนีไปไหนครับหนีไปไหนเนาะเออผมไม่รู้เลยครับว่าเกมนี้มันแบบว่าได้แบ่งเซิร์ฟเวอร์กันหรือเปล่าผมรู้สึกว่าแบบบางทีก็เหมือนจะเจอตึงเปรี้ยแบบปืนแบบยิงแบบไม่ไม่ไม่มีสายไม่มีตรงไม่มีดีดเลยกดยิงท่าแบบท่าฮิปอะครับแบบไม่ต้องเข้า scope เลยเออแล้วจังหวะนี้เจอสามคนหายละแล้วยังไงอะเฮ้ยเลื่อนหน้าจอไปปาระเบิดไฟอีกกลับไปสวนยิงอุ้ยเออเหลืออีกตัวเพื่อนหมดยังวะเหมือนเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วนะเออผมชอบเล่นตัวซามูไรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันฟิวดิเวลาถือมีดแบบยิงสับยิงสับเออทำอะไรเพื่อนเราวะอะโช
Reloading.
เอ้ยข้างล่างได้ยินเสียงตีนได้ยินเสียงเท้าแล้วนั่นไงซามูไรหรือเปล่านี่ไงจัดไปดิอืมสามคิวเลยครับคนดู แต่จังหวะนี้ครับนัวเกินอ่ะ ตรงเนี้ยแบบมันต้องลงมาแล้วอ่ะ ถ้าไม่นัวก็คงไม่มี เออเออเออเวลานี้ผมจะเกิดใครมาคุมกำเนิดผมเนี่ย เหี้ยเยอะเกินไปป่าวะ โอ้โห อืม รูดไปอีกหนึ่ง มาดิ วิ่งสวนครับ แล้วยิงต่อ ศพที่สอง มาดิ เออแล้วจะโอ้ย ความทรงจำแจ้งเตือน โอ้โหชิบหาย โอ้ยกูเกือบตาย โอ้ยเฮ้ยสำไร ความผิว อุ้ย แล้วข้างหน้ามีตัว อุ้ย แล้วตรงเอ้ย เอ้ยหลบกระสุน มาดิ จังหวะนี้คือเราต้องนิ่ง ห้ามโลก ความไวต้อง ต้องได้ครับผม คือแท็กมันรอด อุ้ย มันอยู่นี่ ยิงหนีลูด ผมจะวิ่งไปดักหน้ามันนะ สไลด์เลย ฟุบ ไปไหนวะ ไปไหนน้อง ไปไหนน้อง โอ้ย เกือบซี่ครับคุณดู เนี่ยซ้ำเลย เอา เออ ไอวงเกมนี้มันบีบ บีบแรงมาก บีบเข้าแบบเข้าเนื้อ เอ้ย ขออนุญาตโดดไปก่อนนะ ใจ ใจเย็นดิจบ ไอ้สอง ไอ้สอง ไอ้ปืนยิงไม่โดนเลย เฮ้ย ไม่ตาย ข้างบนมีตัว อืมอืมทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ปั๊มยาก่อน แบนเดดต้องเข้า เอ้ย แล้วมันนัวอะไรกันตรงนี้เนี่ย เอ้ย ข้างบนก็มีอีกสองตัว ยังยืนดูเลย แล้วเราไม่มีปืนไกลอะประเด็นคือเราไม่มีปืนไกล แต่ว่าเราไม่หวั่น แล้วข้างล่างมีตัวครับ วิ่งมาแล้ว นี่ไง ไม่ใช่นี่หว่านั่นเพื่อน เนี่ยรอ ผมขึ้นมาแล้ว แม่งโดดลงไปปะเนี่ย เอ้ย นี่ไง โอ้ย โอ้ น่ารำคาญจริงตัวสโมกเลย ฮะ เด็กชุบชุบเพื่อนก่อนนะ อืม ชุบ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 ให้หมดอ่ะ คือมือพี่ไวอยู่แล้วน้อง คือยังไงก็ที่หนึ่งอะครับ ผมบอกบอลเลยตอนนี้ยังไงก็ที่หนึ่ง เฮ้ย มา มา วีรบุรุษ นัดสุดท้ายครับ อยู่แล้ว สิบหกคิวแล้ว หวานเจี๊ยบอะ บอกเลย เฮ้ย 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 ข้างล่างเกาะทองว่ะ แล้วมันเหลือตัวเดียวไง ก็ลงไปดิ ปาระเบิดช่วยด้วย เฮ้ย มีตัวลง ปึ๊บ อะไรคะน้อง อะไรน้อง สี่เก้าศูนย์ อืม คือมันแน่นอนอยู่แล้ว เองจะมาเล่นอะไร จะมาเล่นกับพี่เหรอ สิบเจ็ดคิวครับ บอกเลยว่ามาจัด เอ้ยข้างล่างเหลือตัวหนึ่งปะเนี่ยโดดร่มเพิ่งโดดร่มลง ระเบิดเข้าไป โดนเมา เบ้ง โดน เฮ้ยสไลด์หนีตอนนี้ไปไหน ขอดีเวลาบรุษแล้วสุดท้ายเฮีย สิบแปดคิว พระเจ้าช่วย ไม่ธรรมดาเอาเลยครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่เท่านี้เนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับบาย
Pode, pode striptease na minha cama. Joga essa rabeta na minha direção, piranha. Sabe que é.